ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox Blox Fruits อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องนะครับGod Chalice นะครับ หรือถ้วยนะครับ ของพระเจ้าที่ทุกคนตามหากันทั้งเซิร์ฟนั่นเองครับยากมาก แต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดคอมเมนต์กด Support กดทุกอย่างให้ช่องเราด้วยตอนนี้ช่องเราขาดคนกดอะไรพวกนี้มากเลยก็อย่าลืมกดเยอะๆนะครับ โอเคนะครับ ไปพูดถึงเรื่องGod Chalice กันนะครับ God Chalice นะครับคือไอเทมหนึ่งในไอเทมที่หายากที่สุดในเกม และมีประโยชน์เยอะมากนะครับในการใช้นะครับ เป็นสิ่งสำคัญด้วยแล้วเราต้องทำด้วยนะครับ เหมือนเขาบังคับให้เราทำนะครับ นะครับ God Chalice คืออะไร God Chalice คือถ้วยของพระเจ้านะครับ ในเกมนี้นะในเกมนี้นะครับ สามารถเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะ หนึ่งเลยนะครับ ตีบอสแอดมินนะครับหนึ่งเลยตีบอสแอดมินนะครับ สองนะครับ ตีโดคิงนะครับ ตีโดคิงนะครับ เอาเดี๋ยวเราจะอธิบายนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง เอามาตีโดคิงนะครับ ตีบอสแอดมินนะครับ แล้วก็เอามา ปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกดาบซูชิตะนะครับ นั่นแหละ เราถึงต้องทำนะครับ ถ้าไม่ทำเราก็ไม่โหดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วนะครับ ถามว่านะครับพี่ผมจะหาจากไหนเนี่ยมันหายากมากเลย มึงเชื่อเถอะครับ ขนาดกูหาทั้งวันกูยังหาไม่ได้เลยไอ้เหี้ยยากมากนะครับ วันหนึ่งแม่งออกอันหนึ่งสองอันอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหน้ำตาจะไหลนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมาพูดนะครับ ว่าพี่วิธีไหนวะที่มันถึงจะดีนะครับ วิธีไหนที่มันแบบหาได้เร็วๆอย่างเงี้ยนะครับ วิธีหลักๆนะครับ ที่ทาง Official เขาบอกมาเนี่ยครับ มันจะมีอยู่ถึง 3 หรือ 4 วิธีนะครับ โดยประมาณ อันนี้เราพูดถึงโลก3นะครับ เราพูดถึงโลก3นะครับ วิธีแรกนะครับ วิธีแรกนะครับ เรานะครับต้องไปตีนะครับ นี่ครับ Elite Hunter นี่ครับ รับ quest ทุก 10ถึง15 นาทีนะครับ เรามีเปอร์เซ็นต์ได้เยอะกว่านะครับ ในการหาGod Chalice นะครับ โอเคครับ วิธีต่อมานะครับ วิธีต่อมานั่นคือการเก็บกล่องสมบัตินะครับ ทั่วโลก 3 ทั่วโลก 3 ผมขอย้ำนะครับ ทุกเกาะบนโลก 3 มีโอกาสได้กล่องนะครับ มีโอกาสได้กล่องมีโอกาสได้ถ้วยบัตร Chalice นะครับ ถามว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เยอะหรือน้อยพอๆกันครับ 1-2% นะครับ แล้วนะครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่า ถ้วยนะครับ ถ้ามีคนได้ไปแล้วนะครับ สมมตินะครับ เราเข้าเซิร์ฟแบบไม่รู้เรื่องเลย แล้วมีคนได้ถ้วยไปแล้วในการเก็บกล่องนะครับ คุณต้องรออีก 4 ชั่วโมงนะครับ ในการรอถ้วยต่อไปที่มันจะเกิดนะครับ ขอย้ำนะครับ คุณต้องรอถ้วยอีก 4 ชั่วโมงนะครับ เป็นถ้วยต่อไปก่อนที่มันจะเกิด ไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาหลับหูหลับตาเก็บ กล่อง 4 ชั่วโมง คุณก็ไม่มีทางได้หรอกครับนะ ถ้าคุณ ไม่ทราบว่ามีคนได้หรือยังไม่ได้ไปส่วนมากที่เขาจะหาบัตร Chalice กันเนี่ยเขาจะมาหาตอน เป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับเพราะมันมั่วไงนะครับเพราะมันมั่วไงไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งใครเก็บไปมั่งกูมีเปอร์เซ็นต์ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับนี่เป็นวิธีที่4ครับในการที่จะได้ถ้วยมานะครับถ้าเรามาถึงปราสาท โมเรียแล้วนะครับนี่ครับมาตรงหลุมศพนะครับมาตรงหลุมศพนะครับ ให้เรากดพูดคุยตอนกลางคืนนะครับเฉพาะตอนคืนเท่านั้นนะครับ กดสวดมนต์นะครับ นี่ครับเราก็จะได้ EXP มาจะบ้าเหรอครับมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ถ้วยเหมือนกันแต่ 1-2% เท่านั้นนะครับมันยากมากนะครับยากมากๆเลยทีเดียวนะครับยากมากนะครับ โอเคครับนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับขออนุญาตพูดถึงเรื่องโดคิงนิดนึงครับโดคิงกับเค้กพินนะครับเค้กปรินซ์นะครับหรือเจ้าชายเค้กเป็นคนละตัวนะครับ เค้กปรินซ์เนี่ยคือบอสคาตากุรินะครับที่ตี monster 500 ตัวถึงจะเปิดประตูได้นะครับแต่โดคิงนะครับโดคิง คือนะครับ เราต้องทำ หาถ้วยมาก่อนนะครับหาถ้วย god chalice มานะครับแล้วก็หาช็อกโกแลตนะครับเป็นเงื่อนไขนะครับนี่เป็นเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขในการบอสนะครับ หาช็อกโกแลต10อันนะครับอันนี้ครับ ช็อกโกแลตตรงนี้นะครับ10อันนะครับ แล้วก็ ถ้วยนะครับ1อันนะครับ แล้วก็เราก็มาคุยกับ Sweet Crafter ตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าเห็นไหมครับ เห็นไหมคุณอยากจะสู้กับโดคิงใช่ไหมนะครับ โอเคคุณต้องเอา god chalice 1อันแล้วก็ กาแฟหรือว่าช็อกโกแลต10ถุงนะครับมาแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะเปิดประตูไม่ใช่ประตูตรงนี้นะครับไม่ใช่ประตูตรงนี้ผมจะบอกว่าก่อนไม่ใช่ประตูตรงนี้นะครับ พอเรามีถ้วยแล้วนะครับมันก็จะเป็นถ้วยอีกแบบหนึ่งผสมเดี๋ยวผมจะตัดรูปไปให้นะครับตรงนี้ถ้าไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่น่าจะมีแหละนะเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาฆ่า monster นะครับเกาะนี้นะครับเกาะเค้กเกาะกลางเนี่ยนะครับ500ตัวนะครับเพื่อจะเปิดดันนะครับเพื่อจะเปิดดันมันเป็น quest ต่อเนื่องนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะเปิดดันนะครับ ผมบอกว่ามันยากมากนะครับการที่จะตีโดคิงแนะนำให้พาเพื่อนไปเยอะๆนะครับผมก็ไม่ได้อัดตอนที่ผมทำด้วยเพราะตอนนั้นมันชุลมุนนะครับเนาะเหมือนแบบไม่รู้ใครเปิดแหละกูก็เข้าไปแย่งกับเขานะครับนะ ของที่จะได้จากโดคิงก็คือนะครับอันดับแรกก็จะเป็นทวนนะครับทวนของคาตากุรินะครับแล้วก็จะเป็นกระจกวิเศษนะครับกระจกวิเศษอันนี้นะครับซึ่งนะครับเราต้องไปทำ quest ปลด เผ่า4นะครับเราต้องใช้1อันเท่านั้นนะครับไม่ต้องใช้มากกว่านั้น1อันครับแค่1อันเท่านั้น ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงไม่งงนะครับว่าทำไมถึงต้องเอาถ้วยมานะครับทำไมถึงต้องเอาถ้วยมานะครับถ้วยก็ต้อง ประโยชน์หลักๆเลยนะครับตีบอสแอดมินนะครับ พอตีบอสแอดมินเสร็จปุ๊บก็ไปปลดล็อกดาบซูชิตะนะครับเพื่อไปทำดาบคู่อีกนะครับ เสร็จปุ๊บก็ต้องมาตีโดคิงอีกนะครับ3อย่างแต่แม่งหาโคตรยากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆงงยังไงก็เดี๋ยวมา ถามได้นะครับมาถามได้นะครับผมก็เริ่มงงแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง TPGM Channel กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอ้โหน้ำตาแทบไหลไอ้เหี้ยถ้วยนี้แม่งหายากจัดนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ